ยื่นแบบภ.ง.ด.94 จะหักลดหย่อนเบี้ยเงินกู้ยืมได้ไหมนะ
ได้สินะ โดยเราสามารถเข้าไปกรอกข้อมูลในเว็บไซต์ของกรมสรรพากร จากนั้นเข้าสู่ระบบกรอก User Password หรือเข้าผ่าน Digital ID ก็ได้เหมือนกัน หลังจากที่เข้ามาแล้ว ระบบจะแสดงประเภทแบบต่างๆ จากนั้นให้คลิกที่ยื่นแบบภ.ง.ด.94 กรอกรายละเอียดลงไป สำหรับหัวข้อดอกเบี้ยกู้ยืมเพื่อซื้อ เช่าซื้อ หรือสร้างอาคารที่อยู่อาศัย ก็ให้เรากรอกข้อมูลตามสัญญากู้ยืมเงินเพื่อซื้อ เช่าซื้ออาคาร อาคารพร้อมที่ดิน หรือห้องชุด หรือสร้างอาคารใช้อยู่อาศัยบนที่ดินของตน โดยใช้สิทธิ์ได้ตามจำนวนที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน 95,000 บาท กรณีหลายคนร่วมกันกู้ยืมให้ได้รับยกเว้นภาษีได้ทุกคน โดยเฉลี่ยการได้รับยกเว้นภาษีตามส่วนจำนวนของผู้มีเงินได้ แต่รวมกันต้องไม่เกินจำนวนดอกเบี้ยที่จ่ายจริงและไม่เกิน 95,000 บาท
แล้วถ้าหากว่ามีอาคารหรือห้องชุดหลายที่ล่ะ จะใช้สิทธิ์ยังไง
ใช้สิทธิ์ได้ทุกแห่ง แต่รวมกันตามจำนวนที่จ่ายจริง และต้องไม่เกิน 95,000 บาทนะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
แล้วอย่าลืมมีมาตรการลดหย่อนภาษี 2567 กระตุ้นการท่องเที่ยวเมืองรอง เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในเมืองรอง 55 จังหวัด โดยหลักฐานที่ใช้ในการยื่นให้กับกรมสรรพากรนั้น จะต้องเป็นใบกำกับภาษีหรือใบเสร็จรับเงินที่อยู่ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้น ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมถึง 30 พฤศจิกายน 67 นี้
ดีอะ แล้วนำมาหักลดหย่อนใน 94 ได้ด้วยไหม
ได้สิ โดยค่าใช้จ่ายนั้นสามารถนำมาหักลดหย่อนภาษีได้ตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน 15,000 บาท รีบมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย